ให้สำรวจเบอร์มือถือของคุณ ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค นักลงทุน เทรดหุ้น ซื้อที่ดิน หรือว่าทำอสังหานะคะ ใครที่ชอบทรัพย์ใหญ่ๆ ใครที่ชอบซื้อมาขายไป ใครที่ชอบ motivate บ้านขาย motivate ตึกขาย หรือใครที่ชอบแนวนี้ค่ะ ที่จับเงินก้อนโต คุณต้องไปดูในเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ ว่าคุณมีเบอร์ที่จะโตได้จริงไหมใครก็ตามแต่ที่อยากมีโชคลาภใหญ่ อยากมีโชคลาภลอย หรืออยากลงทุน อยากทำอสังหา อยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมดนะคะ เลขที่คุณต้องมีฟังนะคะ เลขแรกคือเลข 78 ค่ะ 78 นะคะ คุณต้องมี 78 เพราะเลข 78 จะเกี่ยวกับการลงทุน การเงินโชคลาภใหญ่นะคะ แล้วก็ 79 แล้วก็ 89 นะคะอ่ะมีเลขอะไรบ้าง 78 79 แล้วก็ 89 3 ชุดนี้นะคะ ไปดูคุณจะมีคู่ไหนก็ได้คู่หนึ่งนะคะ อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้มาเกิน 1 ปี 3 คู่นี้หรือ 3 ชุดนี้นะคะ จะเสริมดวงตัวเลขให้แข็งแกร่งขึ้น จะเสริมดวงคุณให้แข็งแกร่งในเรื่องของการลงทุน จับลอตเตอรี่มั่วๆก็อาจจะถูก 2 ตัวหลัง 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายเป็นไปได้หมด เพราะว่าเลขพวกนี้เป็นพลังงาน พลังงานพวกนี้ค่ะ เขาเรียกว่าพลังงานที่จะดึงอะค่ะ ดึงเอาลาภก้อนโตดึงความสำเร็จมาให้นะคะ เลข 3 ชุดนี้ไปดูนะคะ ใครที่มีแบบนี้ 2 ชุด โอ้โหไม่ต้องพูดถึง แต่ถึงมีแค่ชุดเดียวนะคะ ถ้าใช้เกิน 1 ปี พลังงานของเลขจะร้อยเรียงเลขให้กับคุณ ให้ไปเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เสี่ยงทาย ลงทุน ไม่ว่าจะลงทุน กองทุนนะคะ เทรดหุ้น หรือว่าซื้ออสังหาได้หมดเลยนะคะ 3 เลขนี้ได้หมด 78 79 และก็ 89 นะคะเอามาฝากกัน ใครมีขอให้โชคดี ใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เพราะไม่ต้องห่วงค่ะ เลขต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเลขเชื่อมโยง เชื่อมและนำพาเฉยๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ครูพูดทั้งหมดเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อสนุกสนุกอย่างหนึ่งทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำของเราด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนคะ แค่เลขก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรในชีวิตทั้งหมดนะคะ สิ่งที่มันคือทั้งหมดคือเราค่ะ ลงมือทำให้มากพอ เชื่อให้มากพอ สนุกกับสิ่งที่ทำให้มากพอ 3 อย่างนี้รวมกันค่ะ ชนะตัวเลขใด ๆ ทั้งปวงในโลกนะคะ แต่ตัวเลขเพียงมาเสริมพลังใจ พลังงาน และพลังการลงมือทำของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะ